จ้า มาตลาดน้อยกันจ้า มาซื้อปลาด้วยจ้า แม่ค้าตัวเท่าใดจ้า
ตัวละสามสิบจ้า
ค่ะ น่ากินมากค่ะ ตัวละสามสิบบาท ตัวใหญ่ๆค่ะ สดๆค่ะ เอาให้ตัวหนึ่งนะคะ ตัวใหญ่ๆ
เอาตัวไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าโลสหน่อย
จ้าได้ได้ได้ค่ะ
ร้อน
เอาตัวหนึ่งค่ะ
จ้า
ตัวใหญ่ๆ แม่ค้าใจดีค่ะ ปลาค่ะ ปลานิลย่างค่ะ แซ่บแซ่บค่ะ ติดใจค่ะ มาซื้ออีกจ้า แม่ค้าใจดีค่ะ วันนี้ฝนตกแม่ค้าไม่ค่อยออกมากันค่ะ แต่แม่ค้าปลาใจสู้ค่ะ
หรือแม่เอิ้นใส่กูเลยเด้อ
จ้า
อืม
อันนี้ปลาร้าถุงเท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทจ้า
ห้าสิบบาทบุญน่ากินมากเนาะ
อืม
อันนี้ส้มผัก
จ้าสิบบาทซุปผักสิบบาท
อันนี้หมกหน่อไม้
ได้แล้ว
เอาหมกหนึ่งด้วยอ่ะ หมกหนึ่ง